รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายามุอาซวัลลอฮิขอสาบานกับอัลลอฮ์อินนีอุฮิบบุกะฉันรักเจ้าโอมุอาซนบีนี่เวลาแกรักซอฮาบะห์แกจะบอกตรงๆนะ เรานี่คือไม่อ่านบอกยกเว้นว่าจีบผู้หญิงครั้งแรกฉันรักคุณ I love you นั่นแหละที่เดียวหลังจากนั้นแหละลูกเสียคนห้าบอกมาเลยรักอูซีกามุอาซฉันอยากจะให้ข้าท่าเจ้าฉันอยากจะบอกเจ้าฉันอยากจะสั่งเจ้าลาตะดะอันนะฟีดุบุริกุลลิศอลาตินเจ้าอ่านดุอานี้อย่าทิ้งมันเป็นอันขาดโอมูอาสนี่คือดุอาหลังละหมาดเพราะบางทีซอฮาบะห์เขาอาจจะรีบนบีจะสอนให้หนังซิกรุลลอฮ์ ไปต่อเติมละหมาดของเราที่ละหมาดของเรามันเกิดช่องว่างสัญญาณขาดก็เรียก อัลลอฮุอักบัรตอนนั้นนึกถึงอัลลอฮ์พอหลังจากนั้นไปอื่นนั่นสัญญาณขาดละนั่น ลืมพอเคซาลามพอนึกลาวถ้ามันเกิดขึ้นทุกคนพี่น้องครับทีนี้ด้วยเหตุนี้เราเติมหลังละหมาดอบูบักรรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ช่วยบอกฉันทีได้ไหมดุอาฉันจะได้อ่านในละหมาดของฉันในสุญูดของฉัน รอซูลุลลอฮ์บอกว่ากุล ยาอบูบักรอัลลอฮุมะอินนีซอลัมตุนัฟซี ให้อ่านดุอานี้คือให้สารภาพโทษต่ออัลลอฮ์ว่าอินนีซอลัมตุนัฟซีฉันได้ อาธรรมต่อตัวฉันเองก็มาซุลมันกะซีโรมากมายให้มองตัวเราว่าดีด้วยเหตุนี้หลังซาลามที่เราอิสติฆฟาร์สามครั้งกันเรื่องไรล่ะให้มองว่าฉันนี่เป็นคนไม่ดีอัลลอฮ์ไม่ใช่ว่าฉันมายังเบอร์นี้แหละฉันข่าวสาวันต่อเดียวแหละอย่าเป็นอันกาดอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมอัลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกัยยูมวะอะตูบุอิลัยฮิให้ตอบัตในความผิดพี่น้องที่รัก ทีนี้อบูบักรรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุทุกครั้งที่ท่านละหมาดซุนนะห์หรือละหมาดวาญิบเนี่ยท่านก็จะอ่านดูอาที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้กับท่านอ่านในขณะที่ว่าสุญูดก็คือดูอาไม่ได้ข้อดูเนี่ยเลยนะ ข้อแต่เรื่องอาคิเราะห์อย่างเดียวถ้าอาคิเราะห์ผ่อนคนนี้จะรวยในอาคิเราะห์ แต่ถ้าอาคิเราะห์ไม่ผ่อนในคนนี้จะลำบากมากเลยในอาคิเราะห์อ่ะ เทที่เราจะไปในโลกอนาคตไง อัลลอฮุมะอินนีซอลัมตุนัฟซีซุลมันกะซีรอน ลายัฆฟิรุซุนูบะอิลลาอันตะไม่มีใครนิรโทษกรรมได้อัลลอฮ์นอกจากพระองค์เท่านั้น ฟักฟิรลีมักฟิรตัมมินอินดิกให้พระองค์ทรงอภัยให้ฉันด้วยเถิด นี่ ดุอาที่นบีบอกว่าโอ้ยมุอาซเจ้าอย่าทิ้งเป็นอันขาดก็คืออ่านหลังละหมาดตลอดก็คืออัลลอฮุมมะอาอินนีอาลาซิกริกาวะชุกริกาวะฮุสนิอิบาดะติก สั้นแต่ได้ใจความก็มันเหมือนกับว่าอียากะนะอบุดุวะอียากะนัสตาอีนนั่นในละหมาดทีนี้นอกละหมาดอาอินนีอาลาซิกริกาวะชุกริกาวะฮุสนิอิบาดะติกโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดช่วยให้ข้าพเจ้าเนี่ยได้ระลึกถึงพระองค์ด้วย เพราะคนเราจะดีได้ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ดีมันยากนะครับเราปั๊มเต็มที่แต่อัลลอฮ์ไม่อีเซนนะ อันนี้เขาว่ามันก็ว่าความพยายามของฟิรอูนที่จะเข้าอิสลามหลายครั้งแต่อัลลอฮ์ไม่เรดออีมานของอบูบักรเนี่ยอัลลอฮ์เรดอด้วยอัลลอฮ์ส่งเสริมด้วยปั๊บแรงคำเดียวเชื่อหมดอันนี้أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.